โอ้ย แม่งโหดเว้ย วิ่งแบบกระชากตัวออกไป แรงมาก คือ จากคราวที่แล้วที่รีวิวตอน อะไรอ่ะขี่ที่ทริปอยุธยานะครับ ก็ ผมว่าน่าจะตั้งมาผิดอ่ะ ผมตั้งตัวแบตเตอรี่ save ไว้เป็นสามซึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมี save แบตเตอรี่ นะครับซึ่ง ตอนนี้ผมตั้งเป็น ตั้งเป็นเป็นอะไรวะเอ้ย จำผิด ตั้งเป็นหนึ่งหรือสามไม่ผมจำไม่ได้แต่ตอนนี้ผมตั้งเป็นสาม โอ้ มันพุ่งแรงมาก โอ้โห กระโดดแบบ สุดตีนจริงๆกดคือแบบพุ่งพุ่งพุ่งดึง โอ้โหดจริงๆครับ อันนี้ก็คือเป็นถนนสามัคคีนะครับซึ่ง ถนนมันค่อนข้างแคบอ่ะ ขนาดมอไซค์ยังยากเลยนะครับถนนเส้นนี้ก็เลยกลายว่า เหล่าบรรดาชาวสองล้อคือมอไซค์นี่แหละก็มักจะเปิดขวาเป็นเรื่องปกตินะผมบอกก่อน นะครับ อย่างตอนนี้ที่ ผมขี่อยู่เนี่ยผมก็ใส่หมวกกันน็อกนะ ขี่จนชินแล้วอ่ะเพราะว่า จะบอกว่าอะไรมันเป็น มันเป็นการป้องกันอุบัติเหตุเพราะว่าผมเคยประสบอุบัติเหตุ ชนแบบร้ายแรงมาก่อนเหมือนกันนะครับก็เลยเป็นประสบการณ์ที่ผมก็กลัว เพราะก่อนหน้านี้ผม น่าจะหลายปีแล้วล่ะผมจำไม่ได้ว่ากี่ปีคือผมใช้ Versys หกห้าศูนย์เป็นบิ๊กไบค์นะครับ แล้วชนกับ มอไซค์เล็กนะแบบตัดหน้ากระทันหันที่ความเร็วหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็โชคดีไม่ตายนะครับหมวกกันน็อกฉีก นะครับหมวกกันน็อกฉีกนิ้วหักหัวไหล่ร้าวครบแล้วครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาที่เวลาผม ออกมาขี่สองล้อนะ safety สำคัญจริงๆผมก็จะเน้นย้ำกับทุกคนครับว่า safety สำคัญ นะครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับใส่หมวกกันน็อกด้วยครับ จริงๆถุงมือก็ดีนะกันเหนียวนะครับ โอ้โห มัน กระชากตัวตลอดเวลาจริงๆเป็นอะไรที่ตอนนี้พอเราลองของแรงแล้วเราไม่สามารถกลับไปขี่แบบไม่แรงได้นะ อย่างผมขี่ตัวก่อนหน้านี้ที่รีวิวคือ มินิ สี่ Pro ถูกไหมครับนั่นก็แรงนะ ถ้าเทียบกับสมัยก่อนที่ผมขี่ตัว Speedway สอง หรือว่าสกูตเตอร์ไฟฟ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยใช้เนี่ย แต่พอมาเจอ Speedway ห้า มันโอ้โห เนี่ยกดให้ดู แซงซ้ายเลย โหดไหม โหดไหมครับ แม่งโคตรแรงอ่ะจริงๆแล้วนี่อะไร โอ้โห ช้าสุดๆเดี๋ยวนะ มัน นี่นะ คือ พอเราลงถนนใหญ่เนี่ย ทั้งแตรและสัญญาณไฟอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงบอกว่าตัว Speedway ที่ให้ตัวไฟเลี้ยว ให้ไฟเบรกให้แตรเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ พอ มันมีมาเลยเนี่ย มันก็ออกแบบมาจากโรงงานมันก็กระทัดรัด ไม่ต้องแปลง ไม่งั้นก็ต้องไปนั่งหาแบบ อะไรอะแตรมาใส่ของดาฮอนอย่างเงี้ยโดนอีกหกร้อยแล้วก็ไม่สวยด้วยนะเพราะว่ามันแปลงไง แล้วก็ไฟเบรกอย่างเงี้ย ไฟท้ายไฟเลี้ยวเงี้ยโอ้โห มันเยอะ อ่าผมให้ดูครับโอ้โหแม่งโหดมาก โหดไหม โอ้โหดจริงๆ โหดมากครับขอบอก ได้ยินเสียงเบรกไหม บอกว่าเบรกไม่ดีก็ไม่ใช่นะ เบรกโอเคครับ เบรกใช้ได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปิด เอ บี เอส ไปแล้วนะครับไม่ได้ใช้ เอ บี เอส แล้ว โอ้ แรงจริงๆ ดูเอาเองครับ แบตเตอรี่ผมตอนนี้ เหลือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะคิดดูมันยังดึงขนาดนี้ โอ้แม่งดึงโหดมากจริงๆ <laughs> แม่งดึงโคตรมันเลย สุดยอดมากครับ ดึงโหดจริงๆครับขอบอก อันนี้ก็เรามาวิ่งกันที่ ถนนประชาชื่นนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสี่โมง ย้ำกันอีกทีนะครับ แบตเตอรี่ผมตอนนี้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าโอ้แม่งดึงมากจริงๆดึงแบบโหดมากอ่ะ <laughs> สุดจริงๆ <laughs> พร้อมจะกระชากตัวไว้ตลอดเวลา ถามว่า ขี่ยากไหมยากครับ เพราะว่า มันดึงแรงมาก ไมล์ตอนนี้ที่ไมล์ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม นะเมื่อกี้เนี้ย ที่ จี พี เอส ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นะครับโอ้ แม่งโคตรแรงเลย ขออภัยครับ <laughs> ใช้คำพูดไม่สุภาพเนื่องจากว่า แม่มันมันจริงๆอ่ะ เนี่ยมันโอ้โหกระชากกระชากตลอดเวลาเลยนะ สุดยอดจริงๆ ขี่ในที่ชุมชนก็เลยเป็นอะไรที่เรา ผมว่าคงต้องเปิดอีโคเพราะเนี่ยโอ้โหมันดึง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 ตลอดเวลาพร้อมจะกระโจนออกมา เนี่ย ได้ยินเสียงล้อฟรีนะ ได้ยินนะ ผมว่าได้ยินนะเพราะว่าติด GoPro ไว้ด้านหน้า นะมันน่าจะได้ยินเสียงล้อ ฟรีทิ้งนิดหนึ่งนี่ขนาดแบบรถมันไม่ได้หยุดนิ่งนะ ถ้ารถหยุดนิ่งนี่โอ้โห สุดครับ แม่งดึงตลอดเวลาจริงๆโหโหดมาก <laughs> แรงครับแรง สุดครับเปิดไฟเลี้ยวนี่ ได้ยินไฟเลี้ยวไหม อ่านะโอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลย อ่ะลอง โอ้โหดไหมโหดไหม <laughs> อันนี้มาบ้านแม่นะครับ โอ้โหเป็นไง โหดไหม มันแบบ ลากฟรีล้อทิ้งต่อเวลาขอบอกแม่งโหดจริง ได้ยินไหม <laughs> โอ้ยโหดมาก นะครับ นะโอ้โหเป็นไง แม่งโหดจริง โหดไหมโอ้โหเป็นไง พุ่งกระชากตัวออกไปแบบ เร็วมากอ่ะ ก็เราจะไปกันที่นอร์ทพาร์คเป็นสนามกอล์ฟนะครับเพื่อไปลองดูว่า speed สูงๆที่วิ่งเนี่ย มันทำความเร็วเป็นยังไงบ้างนะครับจริงๆก็ลองบนถนนมันก็เห็นแล้วนะ แต่แบบอยากให้ลองบน ที่มันวิวสวยๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกก่อนว่า เอ่อผม ไม่ได้ชาร์จแบตเลยนะตั้งแต่กลับมาจาก ขี่ที่อยุธยาคราวก่อน นะครับไม่ได้ชาร์จแบตเลย กะจะลองทดสอบดูว่า มันจะวิ่งกันได้ไกลแค่ไหนนะครับกับ แบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องยอมรับด้วยว่าจริงๆตอนนี้จริงๆแบตเตอรี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ชาร์จมาเนี่ย มันก็ยังไม่ครบ cycle ดีนะ ก็ต้องระวังพวกทรายนิดนึง เพราะรถมันแรงจริง เข้าโค้งก็จะเบานิดนึงครับไม่กล้าเร่งเยอะ ตอนนี้ ไมล์อยู่ยังไม่นิ่งอ่ะ ไมล์ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด จี พี เอส เท่าไหร่ไม่รู้ครับแบตเตอรี่ตอนนี้ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปดแล้ว โอ้ย สุดยอด แบตเตอรี่พอผมปล่อยคันเร่งเหลือ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้มัน โคตรแรง แรงจริงๆ Speedway ห้า ครับ อันนี้มาวิ่งอยู่ในสนามกอล์ฟนอตพาร์ค นะครับ บรรยากาศ ชิลๆสวยๆนะครับ ว้าย เข้าโค้งยังกลัวอยู่ครับ ยังลีนโค้งบนสกูตเตอร์ไม่ค่อยคล่อง รถยนต์น่าจะมีงงอ่ะ โอ้สกูตเตอร์อะไรวะแซงกูอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้สุดยอดจริงๆเร็วมากครับเร็วมาก โอเคผมเปิดกล้องรีโมทลองฟังดูครับ โอ้โหได้ยินนะ <laughs> โอ้ มันดึงมาก มันดึงที่สุด โอ้โหดร้ายจริงๆ นี่เข้าโค้งนี่ล้มไปนี่หมูแดงเลยนะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับ <laughs> แรงจริงๆครับกดเป็นมากดเป็นมากดเป็นพุ่ง โคตรโหด โหดจริงๆ ตอนนี้ไมล์ห้าสิบเจ็ด แบตเตอรี่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แรงจริงครับขอบอก โอ้ยสุดยอด ขี่มันมาก ต้องบอกว่าตอนนี้ ตัว InMotion วี สิบ ผมก็จอดแป๊กแล้วนะที่เหลือคือ คุณมั่นใจว่าขับออกบนถนนใหญ่หรือเปล่าแค่นั้นเองถามว่ามามาใช้แทนมอเตอร์ไซค์ได้ไหม คุณดูเองแล้วกัน speed ระดับหกสิบ หกสิบแบบ จี พี เอส นะ จี พี เอส นี่จริงๆวัดกันคราวที่แล้วทริปอยุธยาเนี่ยได้ประมาณหกสิบสองกว่าๆถูกไหมเพราะฉะนั้น มันเดินทางได้จริงครับ แล้วก็ มันก็จะไม่เป็นกับอุปสรรคกับเพื่อนร่วมทางเพราะว่าความเร็วที่มันทำได้เนี่ย มันทำได้เยอะมาก เห็นไหม กดเป็นมากดเป็นมา นี่ขนาดแบตเตอรี่เหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นขึ้นลงลงนะ โวลเทจอยู่สี่สิบเก้า ลงไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ เห็นไหมใครว่าแตรไม่สำคัญ แตรนี่แหละสำคัญ แตรนี่แหละสุดยอดแล้ว ครับนี่ เราคงต้องตามรถไปครับใครเปิดขวาเราเปิดตามเพราะว่า ออกถนนใหญ่มันก็จะดูน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง ทันไหมเนี่ย ให้ดูจังหวะเร่งตัวเลยโหแม่งทันอ่ะ สุดปะ โคตรสุดเลยอ่ะจริง มาดูกัน นี่เป็นไง โอ้โห โหดมาก ขอบอก อันนี้ replay เทปซ้ำนะเพราะว่า พูดอยู่แต่คำว่าแรงมากๆแรงมากๆตลอดเวลา นี่นะขึ้นสะพงสะพานแบบระยะที่ไม่ต้องส่งเนี่ยมันเหลือเฟือมากๆเลยนะ นะ โอ้ยโหดร้ายจริงๆ สุดยอด แรงจนน่ากลัวครับ โห โหดร้ายมากกับ นะได้ยินเสียงบทถนนวิ่งปึ๊ดป๊าดปึ๊ดป๊าดตลอดเวลาเลย โอ้ยแรงจริง นี่ขนาดแบบแบบเหลือน้อยนะผมว่ามันยังแรงกว่า Speedway สี่ Pro พอสมควรเลยโอ้โหใครสั่งใครสอนให้กลับรถตรงทางโค้งครับ Why <laughs> มันมีไฟกระพริบเตือนครับ เฮ้ยมันมีไฟกระพริบเตือนเว้ย ไม่รู้มันเตือนอะไร มีไฟกระพริบเตือน แบตหมดจ้า โอ้แม่เจ้ากระชากจนหมด หมดในทันที ไม่ร้อนนะ แต่แบตหมดจ้ะ ยอมแพ้ หลังจากตะบี้ตะบันกด แบบแบตอ่อนๆเนี่ยแล้วกดแม่งกระชากตลอดเวลาตอนนี้แบตหมดไปแล้วนะครับ ยอมแพ้ครับ งั้นเป็นอะไรที่ให้เกิดการเรียนรู้ว่า ถ้าแบตเหลือ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ควรจะเปิดเป็น power save นะครับ แล้วก็ ไม่ควรบ้าพลังกดแบบ ตะบี้ตะบันอีกแล้วนะ เพราะว่า แบตไปไม่รอดจริงๆนะครับ เนี่ยตอนนี้แช่แป้งแล้ว ถามว่าแช่แป้งแล้วเอาไงต่อไปรอดอีกทีเด้เฮือกสุดท้าย ไม่ติดจ้ะ ทุกอย่างแน่นิ่งจ้ะ ครับครับ แล้วเรียกแท็กซี่จ้ะ เป็นหนทางสุดท้ายครับ แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าเราพับได้ แล้วเดี๋ยวเราก็เรียกแท็กซี่สบายๆ หรือเปล่าวะ บ้าที่สุด <laughs> เป็นไงครับ ด้วยความคึกคะนอง สวัสดีครับเพื่อนๆ สุดท้ายครับ แบตเตอรี่หลังจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ตะบี้ตะบันกดนะครับ หน้าจอกระพริบพร้อมกับมันตัดไฟทิ้งจากตัวเครื่องเลยครับ เป็นอันว่าที่พึ่งสุดท้ายของผม <laughs> คือแท็กซี่ครับ แต่ก็ง่ายครับ เพราะว่าเอ่อมันพับแล้วมันเล็กไง เราก็เก็บไว้ข้างหลังได้แบบนี้นี่ นะ แต่ก็ น้ำหนักก็ไม่ธรรมดานะครับ จากเมื่อกี้ซิ่งๆนะ ก็มารถติดในซอยสามัคคีครับ ตำนานแห่งรถติด นะครับ ซอยนี้รถติดหนักๆเนี่ยผมเคยชั่วโมงกว่านะครับ จากหัวซอยไปถึงท้ายซอย นรกมาก ก็เป็นทางเลือกครับ ให้เพื่อนๆได้รู้ไว้ว่า เวลาที่แบตเตอรี่มันลดลงมาเหลืออยู่สัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย อย่าบ้าพลังกด สอง มอเตอร์ แล้วก็เปิด speed สามแบบผมนะครับ มันตัดครับ งั้นจริงๆควรจะเปิดเป็นลักษณะแบบ Eco Mode แล้วก็อาจจะเปิดโหมดสองวิ่งเอื่อยๆไปนะครับ อย่าบ้าพลังเพราะไม่งั้นจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ จบเลยผมเปิดไม่ติดอีกเลยอ่ะ กลับบ้านคงต้องไปชาร์จแบตอีกทีนึงนะครับ ก็ประมาณนั้น ก็หลังจากภาพตัดนะครับ ไปอย่างเสือกลับอย่างหมานะครับ ก็คือขึ้น Taxi นะกลับบ้าน ก็อย่างที่เห็นครับ ตอนนี้ชาร์จแบตอยู่ แบตเตอรี่กลับขึ้นมาแล้วนะ จากเมื่อกี้นี้แบตเตอรี่แบบว่าลงไปเยอะมากนะ ตอนนี้กลับขึ้นมาแล้วนะสำหรับตัวแบตเตอรี่นะ ก็คือชาร์จแบตกลับมาแล้วก็คือ เท่าไหร่ ห้าสิบห้าจุดหก โวลต์นะครับ สังเกตดูนะ ทริป หกสิบแปด กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจริงๆก็เยอะกว่านี้นะ เพราะว่าไมล์รู้สึกว่ามันจะอ่อน คราวที่แล้วที่เราไปทริปอยุธยากันนะ แล้วผมก็ไม่ได้ชาร์จอีกเลยนะ ก็วันนี้ก็เอาไปซัดอีกนะครับ ก็อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะ เอ่อ น่าจะสิบกว่าโลเกือบยี่สิบโลได้มั้ง ถึงป่าวะจำไม่ได้ ห้าสิบสอง หกสิบแปด นั่นแหละ กดตะบี้ตะบัน speed แรงสุด ผมน่าเป็นคนแรกมั้ง Speedway ห้า นะครับ กดจนหมดตลอดทางผมได้ หกสิบแปด กิโลเมตร โดยที่แบตเตอรี่ตัดเลยครับ เพราะผมกดแบตเตอรี่แบบไม่ไม่ save อะซึ่งมันก็ไม่ค่อยดีนะ ก็ครั้งหน้าผมคงจะเปิดแบบแบตเตอรี่ save ไม่ไหวแล้ว ยอมยอมยอม อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูครับว่า เนี่ยกดจนหมดเลย หกสิบแปด กิโลนะครับสำหรับ Speedway ห้า ซึ่งไมล์มันก็แข็งนะ เพราะว่าตอนนั้นผมจำได้ทริปอยุธยาเราวิ่งไปประมาณเกือบ ห้าสิบแปด กิโลอ่ะ แต่ว่า Speedway ห้า ฟ้องแค่ ห้าสิบสอง เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น หกสิบแปด จริงๆเนี่ยระยะทางจริงผมว่ามี เจ็ดสิบ กว่าโลครับ จนแบตเตอรี่ตัด แล้วก็ที่สำคัญคือผมกดหมดนะ นะ ถ้าเพื่อนๆแบบกดแบบ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ย มันน่าจะทะลุร้อยแน่นอนครับ วันนี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับ เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ